วันนี้เราจะมาทานปลาทอดค่ะที่ขึ้นชื่อของ Amritsar นะคะ มักคานฟิชค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ มีชื่อมากๆที่ Amritsar นะคะ แล้วด้านบนก็จะเป็นห้องพักด้วยนะคะ เนื้อปลาตัวใหญ่ๆมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ สั่งออเดอร์แล้วเดี๋ยวมาทานอาหารด้วยกันค่ะ ถ้าใครได้มาเที่ยวอินเดียแล้วก็มีโอกาสได้มาทานอาหารอินเดียนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่ร้านอาหารจะเสิร์ฟให้เราก็คือเครื่องเคียงเครื่องแนมนะคะ เป็นซอสหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซอสสีเขียวๆที่ปั่นมาจากผักนะคะ แล้วก็ครีมซอสที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวหอมดองนั่นเองค่ะ หรือซอสหัวหอม ซึ่งเป็นหัวหอมดองที่เอลินชอบทานมากๆค่ะ นี่นะคะเป็นปลาทอดนะคะทุกคนที่ขึ้นชื่อของ Amritsar ค่ะ เราเรียกว่า Fried Fish Sangala ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ ทานกับซอสนะคะ หัวหอม ซอสสีเขียวแล้วก็ครีมซอสแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะอร่อยไหม มาทานด้วยกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มัมได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมนะคะ สำหรับเมนูปลาทอดนี้นะคะทุกคนไอรีนคิดว่าแพงไปนิดนึงนะคะ จานเล็กนิดเดียวเองนะคะ 400 รูปีแล้วนะคะ เกือบ 200 บาทแล้วค่ะ แต่รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ กรอบอร่อยค่ะ ทานกับหัวหอมดองแบบนี้นะคะ แล้วก็ครีมซอส แล้วก็ซอสสีเขียว เข้ากันได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวรอไก่ย่างอีกเซตหนึ่งนะคะ นี่เป็นหน้าตาไก่ย่างของ ชาวปัญจาบค่ะ อมฤตสานะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาชิมไก่ย่างสูตรนี้ดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหม Tandoori Chicken Tandoori Chicken ของชาวปัญจาบนะคะทุกคน หอมเครื่องเทศ อร่อยนะคะ ไม่แพ้ของแคชเมียร์เลยค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น mutton tikka นะคะ ก็เป็นเนื้อแกะย่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมา ทานกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมนูนี้เค็ม เค็มไปหน่อยค่ะ แต่ก็หอมเครื่องเทศนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ คนอินเดียนะคะ แล้วก็คนแคชเมียร์เขาก็จะมีพวก spices นะคะ อันนี้เป็น fennel seed นะคะ น่าจะเป็นเมล็ดยี่หร่านะคะ แล้วก็พวกสมุนไพรอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีน้ำตาลกรวดเม็ดเล็กๆนะคะ สีขาว นี่นะคะ เอาไว้ล้างปากหลังทานอาหารนั่นเองค่ะ ให้ลมหายใจนะคะ ให้ลมปากเราสดชื่นนั่นเองค่ะ